สวัสดีคุณลูกค้าเบสคาร์ทุกท่าน วันนี้ติ๋มเบสท์ คาร์ ออโต้จะพาสาวกคนรักกระบะมาชมรถหลังร้านนะคะ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นมาเริ่มต้นคันแรกกันเลย Ford Ranger Raptor V6 เครื่องยนต์ 3,000 รับประกันความแรงคันนี้ปี 2022 ใช้งานแค่ 10,000 โล จัดไปเลยแค่ 1.4 ล้านบาทเท่านั้น คันที่ 2 สีดำ Vigo 2.5 4 ประตู อยู่แค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นฟังไม่ผิด D-Max คันต่อไปเลย เครื่องยนต์ 2.5 แค่ 39,000 บาทเท่านั้นค่ะ 39,000 บาทเอามาเริ่มที่คันเทาเลยเครื่องยนต์ 1.9 3.99 แสนบาทเท่านั้น 3.99 แสนบาท มาคันสุดท้ายกันเลยมาพร้อมล้อแม็กสวยๆ คันนี้ 399,000 บาท D-Max 399,000 บาท มาพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยเท่าป้ายแดง ผ่อนนานสูงสุดถึง 84 เดือน 30 วันบริการตรวจเช็คฟรีทุกจุด ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ติ๋มเบสท์ คาร์ ออโต้ 098-275-7009 ยินดีรับใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ